นะมาทบทวนเรื่องของประเภทของ งานประดิษฐ์นะตกลงงานประดิษฐ์เนี่ยมีกี่ประเภท เดี๋ยว10 อะไรด
มีสามู
ที่ครูวงไว้
เพศครับ
หนึ่งอะไรที่ครูวงไว้ ได้นะงานประดิษฐ์นะมี3 ประเภทนะอันแรกคือของอะไร
ครับ ของเล่นครับ
นี่ดูดีๆก่อนที่ครูวงคือของอะไร ใช
ของเล่น
่ของเล่นจะมีไว้เล่นใช่ไหมทำเราสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหม ยังดูก่อนครูให้ดูสไลด์ครูก่อน อย่างที่สองของอะไร
ของใช้ครับ
ใช่ของใช้ก็มีไว้ใช้ใช่ไหมอำนวยความสะดวกให้เราในชีวิตประจำวัน นะของเล่นของใช้เธอเรียนในวิทย์มาแล้วต่อมางานประดิษฐ์อย่างที่สามของอะไร
ของตกแต่งครับ
ของใช่ของตกแต่งนะก็ไว้ นะตกแต่งให้นี่คือตกแต่งร่างกายก็ได้อาคารสถานที่ก็ได้ใช่ไหมให้สวยงามนะ ใช่ให้สถานที่สวยงามให้ตัวเองสวยงามใช่ไหมตกแต่งร่างกายก็ได้ตกแต่งสถานที่ก็ได้ใช่ไหมของตกแต่ง อ่า อ่าต่อมาเลยนะ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ใช่ไหม นะเราก็ทำให้เรามีของเล่นของใช้นะหรือของประดับเอาไว้ใช้งานใช่ไหม ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ใช่ไหม พอเธอทำงานประดิษฐ์ได้เนี่ยเธอภูมิใจไหม ใช่แล้วเกิดความภาคภูมิใจใช่ไหมได้ชิ้นงานของตัวเองนะ
ภูมิใจ
ส่งเสริมเกี่ยวเรื่องความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหม นั่นแหละเธอจะออกแบบ
ครับ
ใช่ไหมวาดภาพระบายสีออกแบบชิ้นงานใช่ไหมนั่นเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะแล้วฝึกความมุ่งมั่นอดทนด้วย
ใช่ครับ
ใช่พับจรวดใช่ไหม แล้วที่สำคัญคือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมไม่ต้องไปซื้อของเล่นหรือของใช้ใช่ไหมเราประดิษฐ์ขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่พับกระดาษที่ทำของเล่นใช่ไหม เออ พับกระดาษนะ การพับกระดาษเนี่ย ก็เป็นงานประดิษฐ์อย่างหนึ่งนะ ก็คือการที่ทำให้กระดาษเนี่ยมีรูปทรง นะรูปร่างนะตามความคิดของผู้ อ่านะ นะ
ครับ
ทุกคนเป็นนักเรียนที่ดีใช่ไหมก็ต้องตั้งใจเรียนฟังครูนะไม่ใช่คุยกันนะระหว่างที่ครูสอนเราจะเรียนรู้เรื่องได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ตั้งใจเรียนสิโลกนะเรามาเรียนไม่ใช่เหรอตั้งใจเรียนเถอะ นะต่อมาเธอก็ได้เรียนประเภทนะของ งานประดิษฐ์นะมีสามประเภทมีของเล่นของใช้
ครับ
ของตกแต่งใช่ไหมทีนี้เรามาฝึกทำแบบฝึกหัดนะเกี่ยวกับประเภทของงานประดิษฐ์กันดูที่ว่าเธอจะแยก ออกไหม นะว่าไหนเป็นของเล่นของใช้ของตกแต่งใช่ไหม ไม่ได้เอามาคราวหน้าเอามาด้วยนะ
ยังไม่นอน
อ่าทุกคนเปิดเล่มนี้ขึ้นมานะ
โอ้ยังไม่นอนเลย โอ้ยังไม่นอนเลย10
เล่มนี้
โมงเช้า
ใช่หน้า84ฟังคำสั่งก่อน เราเรียนเรื่องฟังนะเราเรียนประเภทของงานประดิษฐ์ไปแล้วใช่ไหม มีสามประเภททีนี้ให้เธอแยกนะว่าเป็นอันไหนเป็นของเล่นของใช้ของตกแต่งนะให้ระบายสี นะให้นักเรียนจำแนกนะเนี่ยจะมีทั้งของเล่นของใช้ของตกแต่งปนกันอยู่ใช่ไหมในเนี้ย ให้เธอแยกว่าไหนเป็นของเล่นของใช้ของตกแต่งนะ มันคือแยกประเภทของงานประดิษฐ์ใช่ไหม โดยการระบายสี สีแดงเป็นของอะไร
ของเล่นครับ
ระบายสีแดงนะเป็นของเล่นสีเหลืองเป็นของอะไร แล้วสีเขียวอ่ะ
ของ
ได้นะ
ของ แต่งครับ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเจอภาพของเล่นเนี่ยเธอระบายสี สีแดงถ้าเจอของใช้ระบายสี
แดงครับ สีเหลืองครับ
ถ้าเจอสีเขียวระบายสี ใช่ของตกแต่งเครื่องประดับ โอเคนะลูกนะเริ่มทำได้เลย นะทั้งทางบ้านและที่โรงเรียน หน้า84นะการงานอาชีพ สรุปนะทั้งทางบ้านและที่โรงเรียนหน้า84แล้ว นะให้แยกประเภทของงานประดิษฐ์ นะ อะไรนะ ครูถามหน่อยยังดูหน่อยยังอันแรกเนี่ยเป็นผ้าเช็ดอะไร หน้าหรือมือ มือสิอย่างเงี้ยผ้าเช็ดมืออันเนี้ยของเล่นของใช้ของตกแต่ง
ของใช้ครับ
อ้าวผ้าเช็ดมือเนี่ยนะไว้เช็ดมือของอะไร ของใช้นะระบายสีอะไร
ของใช้ เหลืองครับ
ใช่ระบายสีเหลืองอย่างเงี้ยระบายแล้วก็ทาสีเหลืองเข้าไป แล้วภาพถัดไปอะไร อะไรเนี่ย อะไรดูเอางี้ดูก่อน ตู้กับข้าวอะไร หน้า84เธอดูดีๆ อ้าวเจอแล้วไป ใช่พวงกุญแจของเล่นหรือของใช้ ใช่เป็นของใช้นี่เธอเชื่อไหมกูไปสอนห้องวิทย์คณิตนะเขาบอกที่ค่ายหนังสือ
ใช้ครับ
เนี่ยเธอไม่สังเกตเลยมันมีห่วงเห็นไหม ใช่ถ้ามีห่วงก็คือเอาไว้ร้อยกับกุญแจอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ระบายสีอะไรของใช้สี
ครับ ระบายเหลืองครับ
อ๋อ โอเคระบายไป เดี๋ยวเฉลยอันแรกก่อนละกันนะดีไหมดูไปก่อนอย่าเพิ่งระบายอันนี้อะไร ของอะไรอันนี้ของอะไร สีอะไร
แดงครับ
แดงสิ สีแดงทาสีแดงไปนะอันนี้อะไรอันถัดไปกลางอะไร
กังหันครับ
ของอะไร
ของเล่นครับ
สีอะไร
แดงครับ
อ๋อสีแดงแล้วอันนี้คืออะไร ว่าวเหรออันนี้อะไรว่าว อะไร ได้เป็นโมบายเปลือกหอยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นของตกแต่งสีอะไร อย่างเงี้ยระบายสีเขียวไปให้ทั่ว เข้าใจนะทั้งทางบ้านและที่โรงเรียนนะที่เหลือแยกเอาเองโอเคนะลูก
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ดีมากกิจชัยทำเร็วจังเลยฮะ ทำไมทำเร็วจังดีมากลูก
โอ้ มีหน้าที่ทำแล้ว
เอาเธอทำไปแล้วเหรอ อ๋อครูยังไม่ทันเฉลยเลย
แม่
เดี๋ยวรอดูเฉลยแล้วกันนะ งั้น
ก็ถามแม่ได้ยิน
เดี๋ยวครูไปดูเพื่อนในห้องก่อนแล้วกันนะ ทางบ้านก็
ครูครับเสร็จแล้วครับ ครู ครูครับ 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 นายครู ครูครับเสร็จแล้วครับ
ดีมากคนที่เสร็จแล้วทำดีมากทั้งกิจชัย พัฒนชัยหลายคนทางบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมโลกไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่ทางเรียนยังระบายอยู่เลยนะ เดี๋ยวรอเพื่อนแล้วกันนะรอเพื่อนที่โรงเรียนด้วยนะที่บ้านเสร็จแล้วดีมากนะ แต่ที่โรงเรียนเพิ่งเริ่มเองนะรอเพื่อนแล้วกันนะลูกนะ
คุณครูครับ มีเพื่อนที่เข้ามาผิดห้องครับ คุณครูครับ คุณครูปิดไมค์ตัวเองอยู่ครับ
เขาออกไปแล้ว
โอเคครับ ของใช้สีเหลืองของประดับตกแต่งห้องสีเขียว ของเล่นสีแดงแค่ ของใช้สีแบบว่าพูดไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ต้อง
อะไรโลก
ขานี่ของใช้ใช่ไหมคะ
ไหนอะไร
ใช้ใช่ไหมคะ
ความที่เช็ดมือได้ไหมเธอล้างมือเสร็จแล้วก็เช็ดมือของใช้อะไรมีไม่ใช้ของเล่นเธอก็มีไว้เล่น แล้วก็ตก
ของเล่นแล้วก็ทำสกปรกไป
แล้วทำความสะอาดดิของตกแต่งก็ดีไงเนี่ยของตกแต่งนะอย่างพวกนอนพวกอะไรเขียว
ของตัวเองก็สีเขียว
รู้อยู่แล้วแหละ
ไอ้กีฬาเดียวกับ
มา
ยัง
ของใช้ดีเหรอ ทำสบายไหม ก็ เราเรียนมาทั้งวันแล้วนี่ข้ามท้ายแล้วใช่ไหม ที่มาสอนวันนี้ที่สอนอะไรเดินมา อ๋อ อ๋อเขาสอนอะไรวันนี้
สอนที่มีเอกจุดสองที่มันใจแม่สีเขียว แล้วก็เรียนเรื่องกับ หกลบ หกลบไม่สบายความสะอาดหรือเปล่า ไม่ใช่หกลบไม่สบายอะไร
อ๋อ ฮะ
ไม่หรอกเราจะไม่เป็น
อ๋อเรื่องของน้องไม่สบายอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเขาสอนอะไรใช่ไหม อ๋อไปนั่งไปนั่งดิ นี่อันนี้อะไร ของอะไร ใช่ของตกแต่งมันเหมือนของเล่นใช่ไหมแต่มันมีสายอะเขาไว้แต่งนี่ไง แต่งขอบแต่งอะไรอะแขวน อ้าวอ้าวลูกพับกระดาษไง ของเล่น อ๋อ ใช่นะ เออเอาเอา เอาเอาเออ โอ้ย ให้เธอทำเนี่ยเธอระบายผิดและแก้ยากมากเอาตั้งใจช่วยกันตอบก่อนเลยแล้วก็เธอก็ระบายตามนั้นเลย โอเคนะ เฉลยแล้วนะลูกนะอันนี้อะไรของอะไร
ของตกแต่งครับ
ตกแต่งนะสีอะไร
สีเขียวครับ
เขียวสิอ้าวเขียว เอาถัดมาอะไร อันนี้อะไร ของอะไร
ของใช้ครับ
ได้ของใช้สี
สีเหลืองครับ
เหลืองสิเขียวตกแต่งเหลืองต่างหากของใช้เอา ต่อมาอันนี้อะไรเนี่ย
ว่าวครับ
ว่าวสีอะไร
สีแดงครับ
ว่าวสีเหลือง สีแดงสิว่าวเป็นของเล่นแทนด้วยสีแดง ตั้งสติตั้งสติ อันนี้ พับอะไร
ของ พับกระดาษแมว
สี ได้สีแดงเก่งมาก
ครับ
ต่อมาอันนี้อะไรเนี่ย
ของตกแต่งครับ
กระเป๋าใช่ ใช่สีอะไร อ๋อสีเหลืองเอาสีเหลือง ต่อมาอะไร
คุณครูครับเมื่อกี้อะไรเหรอครับ
อันนี้อะไร ของเล่นนะอันนี้ถุงมือเนี่ยเป็นของเล่นใช่ไหมมีปากมีตาเอาไว้ทำหุ่นมือ ใช่ไหม ใช่สีแดงนะตุ๊กตาอันเนี้ยของอะไร สีอะไร สีเหลืองอันเนี้ย
สีเหลืองครับ
สี
สีแดงครับ
แดงแล้วเนี่ย สีอะไร อันเนี้ยสีอะไร ใช่นะสีเหลืองนะ ดอกไม้ไว้ทำอะไร
ตกแต่งครับ
สีเขียวจบแล้วนะลูกนะ ตรวจคำตอบนะภูวดลกิจชัยประกรณ์เกียรตินะตรวจคำตอบ นะทาสีอย่างนี้ทุกคนก็ทาสีตามนี้ได้แล้วนะ อะไร ประกรณ์เกียรติ ภูวดลกิจชัยตรวจคำตอบลูก นะ ว่าระบายถูกต้องไหม อะไร ให้ตรวจคำตอบกันก่อน
เดี๋ยวจะลงมาเลย
ทุกคนในห้องระบายตามนี้เลยเฉลยแล้วช่วยกันตอบ ที่บ้านเสร็จหมดแล้วตรวจคำตอบเก่งมากนะ
ผมยังไม่เสร็จครับ
เก่ง นะ
ผมยังไม่เสร็จครับ
ไม่เป็นไรครูเธอก็ทำตามนี้สิที่ครูเฉลยเนี่ย คนเสร็จแล้วตรวจคำตอบเลย เอาใช่สิ เอาดูคำตอบดูคำตอบไม่ค่อยระบายเกียรติสิ ปัสสาวะ พูดใหม่ดิขอแรกปัสสาวะ
ขอไปปัสสาวะ ขอไปปัสสาวะได้
ไป อ่ะ
อะไรหรอ